สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> จะไปไหนครับ
เมื่อเฮือน เมียเฮือน
<laughs> ครับ
เมียบ้าน
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะพาสุพรรษาไปส่งคุณตานะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว เดินตามเลยพี่ ไปแล้วครับโอ้ดูสุพรรษาจับมือไว้ครับ <laughs> จับมือกันไปเลย <laughs> โอ้ไปดักคุณตาแล้วนั่น โอ้โหดูครับดักคุณตาอีกครับ
ตาไปไหนวะ ตาไปไหนอ่ะ เดี๋ยวจริงๆจะขึ้นรถแล้ว
<laughs> วันนี้พาสุพรรษาไปส่งคุณตานะครับกลับบ้านนะครับ ฝนก็ตกครับวันนี้ นี่นะครับถนนแฉะหมดเลยครับ
รถสารพัดประโยชน์
ฮะ
ตอนเช้าขนหญ้าตอนเย็นขนปุ๋ย รถสารพัดประโยชน์
รถสารพัดประโยชน์นะครับรถดำเล็กครับ ไปแล้วไปแล้วไปครับตอนนี้ เดินตามเขาไม่ทันแล้วครับผม ถือกล้องเลยครับ รีบแรงครับผมจนลืมใส่ไม้กันสั่นเลยครับ
อย่าลืมนะครับช่องคุณเอาแนวครับ
ดูครับถนนแฉะมากครับ ดูครับ รีบแรงครับจนไม่ได้ใส่รองเท้ามาเลยครับ ดูครับถนนเละเทะไปหมดเลย โอ้โห บรรยากาศช่วงเย็นนะครับโอ้โห โอ้ โหครับดู
พอแล้วใช่ไหม
วิ่งคาโคลนเลยครับ ไปเลยครับไปเลย ตา แค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวเราส่งคุณตาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาเชือกฟางไปให้คุณแม่ก่อนครับ ส่งคุณตาเท่านี้นะครับ <laughs> ไปเลย <laughs> ดูขวางไว้ครับ ไม่ให้คุณตากลับบ้าน ไปแล้ว
บ๊ายบา ย
<laughs> ไปสากลับบ้าน อะไร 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 <laughs> ไปกลับบ้าน คุณตาก็ไปแล้วครับ กลับบ้านครับ ตาก็มาตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสอง เอ้ย ถ้ามาบางวันก็มาตอนเที่ยงวันก็มาประมาณ 10 โมงครับ บางวันก็มาช่วงเย็นเลย บ่ายสองบ่ายสาม เพราะว่ามาหาพ่อพายลุงศรีครับ แต่ว่าคุณตานี่จะกลับช่วง 4 โมงทุกวันนะครับ 4 โมง 5 โมงทุกวันครับ เพราะว่ากลับดึกกว่านั้นไม่ได้ครับ มองไม่เห็นทางครับ มาเลย มาเลย โอ้โหครับ ดูครับ โคลนครับ ติดเต็มเลยครับ ภาษาก็วิ่งครับ ไปแล้ว เราเดินตามเขาไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งได้นะครับ ส่วนผมวิ่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลื่นครับ เล่นโคลนอีกแล้วนั่น ฟิล์มรอก่อน เดี๋ยวเดินไปก่อน นี่ครับ ถือเชือกฟางอีกข้างหนึ่งครับ กองบักใหญ่เลย <laughs> ภาษามา มา มา มากลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ ไปนู่นนี่แล้ว
ลื่น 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 มา
ลื่นล้มเด้อ ทางนี้ลื่นล้มได้เหมือนกันนะครับผม อย่าว่าลื่นไม่ได้นะครับ ถ้าวิ่งแรงๆ โอ้โห ดูครับ ดูครับ ไถลครับ ถ้าวิ่งแรงๆก็ลื่นได้เหมือนกันครับ โอ้ เล่นน้ำแล้ว
ไม่เล่น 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 มา มา มา
ตาอย่าเล่นน้ำ พี่ฟิล์มไม่เล่นด้วยไหน นั่น
ไม่เล่น
เพื่อนแล้ว อะไร อะไร อุ้ย โอ้โหครับ <laughs> เอาแล้วครับ เอาแล้ว งานนี้ไม่พลาดครับ โอ้โห เปื้อนหมดแล้วครับ ดูขาผมครับ เปื้อนแรงเหมือนครับ ดูทำครับ โอ้สากลับบ้าน
รถมารถมาป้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 ารถมาแล้ว
เปื้อนไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ <laughs> วิ่งหลับตาไปเลยครับ
รถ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 
โอ้ วิ่งลงป่าไปอีก โอ้มา ถูขี้ดินออกครับ ดูครับโอ้โห ถูขี้ดินออกครับ <laughs> ดูครับถูขี้ดินออกครับ เล่นเสร็จก็มานั่ง ลุยป่าหญ้าครับ โอ้โห ดูทำครับดูทำ ดูทำครับ <laughs> ลุยป่าหญ้าเลย นี่ครับเป็นความน่ารักของสุพรรษานะครับ อันนี้เป็นช้างน้อยครับ ช้างน้อยเขาจะเล่นแบบนี้แหละครับ โอ้ดูตี <laughs> เละมาแล้วนี่ บารมีมากินหญ้าที่นี่ประจำครับผม เดี๋ยวตอนเย็นจะพาบารมีออกเดินครับ เนี่ย มาถูขี้ดินออกจากตัวครับ นสินกลับบ้านแล้วครับนี่
ไหนครับ
กลับบ้านแล้วครับ
ไปตัดหญ้าก่อนนะครับ ไปด้วยไหมครับ
ไปเลยครับ <laughs> โอ้โหโอ้โหดูทำครับ จะไปดันมาสินอีกเหรอ โอ้โหครับเต้นใหญ่เลยครับ อะไรอะไร โอ้โหโอ้มาทำอะไรมาทำอะไรมาทำอะไร <laughs> เมื่อกี้ให้สุพรรษากินขนมครับก็เลย วิ่งตามผมอย่างเดียวเลย ฟิล์มไปกินต้นกล้วยย่าด้วย ฟิล์มกินต้นกล้วยย่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ต้นกล้วยเขากำลังสวยด้วย
มา สามามา
<laughs> จับเฉยๆครับไม่กินครับ
มา มามา
โอ้โห น่ารักมาก กลับบ้านกลับบ้านสากลับบ้านกลับบ้าน นี่ครับช่วงเย็นครับผม เวลาฝนตกนี่ถนนนี่ยับหมดเลยครับ ยับเยินเลย ไปไหนแทบจะไม่ได้เลยครับ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ แต่ก็ไปได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นบางที่ครับที่ว่า ดินเละแรงๆครับ ดูครับเขาต้นไม้ ใส่ไว้ครับ ไปหนึ่งออกมาอีกครับ โอ้โห ดูวิ่งหน้าแดงครึ่งหนึ่งมาเลยครับ
ไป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 
กลับบ้านสากลับบ้านแล้ว ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ให้ รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ